ก็จะการันตีรุจินะฮะนี่หนึ่งตัวต้องใช้บัตรพี่ถึง2นะฮะเฮ้ยมีทองด้วยเว้ยเฮ้ยใช่เหรอ <laughs> ทองมาจากไหนเนี่ยมาแล้วทองใส่วิ่งนะครับผมไม่กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง ARTORNATIVE X2 นั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ARTORNATIVE กันหน่อยนะครับผมนะเป็นช่อง X2 แล้วนะครับผมและแน่นอนนะคลิปนี้กลับมา Road to Japan กันอีกหนึ่งรอบนะครับก็ ระหว่างที่ผมอัดคลิปนะฮะคือต้องบอกว่าแม่งอัปเดตมานะครับผมเป็นตู้รุจินั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่ครับผมการันตีเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะ เพราะว่าไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นผมดูไม่ออกนะครับผมนะไม่แน่ใจนะครับผมใช้บัตร SP นี่ครับผมบัตร SP ก็จะการันตีรุจินะฮะนี่หนึ่งตัวต้องใช้บัตร SP ถึง2ใบนะฮะโอ้แล้วบัตรพี่หาจากไหนวะอ๋อเติมเงินทุยนะครับ เติมเงินแน่เลยโอ้โหเกลือจัดเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเปิดราวหนึ่งพอนะฮะก็คือจะใช้อยู่ประมาณ170เพชรเผื่อได้รุจินี่นะครับได้รุจิ ID เราก็จะฟูขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณนะครับอยากได้ ID ฟูๆแบบนี้นะครับเศษทองเยอะๆแบบนี้นะครับผมก็สบิรัตเท่านั้นเลยนะครับผมนะไปใช้บริการกันได้นะครับผมเพราะเขาดองเพจไว้คุณเป็นร้อยๆ ID แล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มรุจิกันหน่อยนะครับผมใช้ประมาณ170เพชรนะฮะก็เพชรเราจะเหลือไม่ต่ำกว่า 2,000 แน่นอนนะครับผมจะเลี้ยงอยู่ประมาณ 2,000 ละกันนะฮะโอเคมาดูที่เซิร์ฟญี่ปุ่นมันเกลือเขาไหมวะ นะครับผมได้เลยหรือเปล่ารุจิทำไมอู้แม่งเกลืออย่างญี่ปุ่นเลย ใครบอกเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่เกลือนะฮะโอ้โหโดนไปก่อนนะฮะ <clears throat> ได้เศษมา5เศษ รุจิก็เป็นตัวน่าสนใจนะครับผม โอเคปึ๊บอุ้ยยังไงยังไง โอ้โหยังไงธงแดงนะครับผม แล้วก็เป็นเรื่องของผูทองด้วยนะเฮ้ยมีทองด้วยเว้ยเฮ้ยใช่เหรอ <laughs> ทองมาจากไหนเนี่ยมาแล้วเฮ้ยทองมีหน้าตู้ป่าวะผมลืมสังเกต และเป็นเรื่องของสายวิ่งนะครับผมไม่ได้ด้วยและเป็น Blue fucking no แม่ง <laughs> ผมก็ตกใจว่าทองเจ็ดเก้สุ่มรุจิได้ทองได้ pick up กี่ตัวเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้ นี่จาบาแน่เลยจาบาโล่นี่ใครวะคาคุอ๋อมันมีทองด้วยนะ แน่เราก็นึกว่าเราได้ทองไปแล้วสุ่มรุจิ เป็นเรื่องของโอ้ยังไงทองอีกแล้วทองอีกแล้ว ทองเยอะเกินข้ามเลยนะคิงโอ้โอเคได้อยู่นะครับตัวพวกนี้ทำซับได้นะครับผม เปิดสักราวนึงนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมนะโอเคเปิดไปครับ สุดท้ายการันตี4ดาวแน่นอนมั่นใจโอ้ทุเรศชิบหายเลยข้ามเลยเฮ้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 ย เฮ้ย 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 เชี่ย <laughs> ได้รุจิโอ้ โห โอ้ อุ้ยกดข้ามได้รุจิเฉย โอ้โหบอกเลยว่าแตกนะครับผมนะสำหรับรุจินะครับนี่คือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับค่อยๆสะสมนะฮะอูบอกเลยโชคดีมากนะเปิดไปไม่ถึงเท่าไหร่วะไม่ถึง200เพชรนะครับผมเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องของ ID นิดหนึ่งนะฮะปัจจุบันนะครับผมได้ทำการอัพคูมานะครับผมบอนนี่เป็น boost 2นะซึ่งคลิปแรกที่ผมลงไปเนี่ยเป็น boost 1นะครับผมก็ไปเล่นอีเวนต์มาแล้วนะฮะแล้วก็คิสรุผมเนี่ย ทำการเปลี่ยนเหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่ามันเบาเกินนะฮะเซตขออภัยครับเปลี่ยน op เหรียญนะครับผมเป็นโจมตี 1,600 เป็นที่เรียบร้อยนะครับยัด op เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาไต่ rank ให้ดูดีกว่านะครับผมว่าคนญี่ปุ่นนั้นตึงหรือเปล่านะฮะโอเคทำการใช้ของไปก่อน เดี๋ยวจะใช้คู่นี้ในการไต่ rank เป็น rank S บวกนั่นเองนะครับผมนะไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมก็เนี่ยครับ rank SS นะฮะด่านอารอนปาร์คเดี๋ยวเราจะใช้เป็นบอนนี่นะครับตอนนี้เรา main หมัดนะครับในเซิร์ฟนี้ วิ่งเราไม่มีที่ผมเสียดายนิกะตัวหนึ่งนะคือถ้าผมได้นิกะเนี่ยผมก็จะไต่ rank ง่ายมากนะครับ อุ้ยโห skill มาช้าไปหน่อยกดช้าไม่ทันเอ้ยทำไรยิงหน้าเลยมาดิ นิกะเหรอฮะไม่ให้แปลงร่างอูรุสช็อกไปก่อน นี่แน่เข้ามาแล้วก็หมัดแห่งความรักโอ้โห20,000นะผม อุ้ยแรงจริงตัวแม่ง OP จัดเลยนะตัวนี้ เนี่ยเล่นได้นะเซิร์ฟญี่ปุ่นก็เล่นได้นะครับผม โอเค แต่ผมเล่นใน BlueStacks ผมปวดตานิดเอ้าขอโทษ เก็บเนื้อขอโทษพี่ มานี่มานี่มานี่ โดนนะครับผม ไปไหนโอเด้งแก ไดเมียวแห่งคุริแวนวาโนะอย่างนั้นหรือ โอเค เดี๋ยวเราตบโอเด้งก่อนนะฮะโอเด้งน่าจะเป็นปัญหามากเลยว่ะดูนะ นั่นโอ้โหมันเก่ง ยำกำมอมโอ้โหช้าไปนิดนึง สวยขอบคุณมาก โอเคเราต้องเด้งเลือดคุม้าก่อน สวยเด้งมา 3,000 บ้าปะเนี่ย อะไร ลูกรักไปไหนตายเลย <laughs> รักวัวให้ผูกแล้วลูกให้ตีเฮ้ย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  วางไอเหรอ คนญี่ปุ่นนะเธอนิกะเยอะเกินพี่ เธอนิกะผมไอดีผมยังสู้นิกะไม่ค่อยได้นะ จังหวะต่อยแม่งข้ามไป เฮ้ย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  โอ้โหตายแล้วมันดึงได้นะครับผม โอเค ย่ำกระหม่อมไปที เราไม่ดึงนะครับเราไปใส่บัตร ยน2รอแป๊บ รอแป๊บ ใครมาโอเด้ง โอเคสวยเรามีนิกะนะ หลบได้ไงวะ มันหลบได้ไงวะเนี่ย อุ้ยระวังครับโอเด้ง เปลี่ยนเป็นบอนนี่แล้วก็เหยียบไปที่โห30,000ติคิ บอนนี่ผมแรงนะผมบอกก่อน รอ skill ครับผมเดี๋ยวมีใครแยกมาเลือดเหลือหนึ่งเองสู้ไงวะ ติด boost นะ อุ้ยดอทมิน ย่ำกระหม่อมไปเลยใครมาเดี๋ยวตายหมด แรงจัด มัดแห่งความรักนะฮะโอ้โหเล่นโคตรมันนะโอเคไปดู gameplay ต่อไป โอ้โหเซิร์ฟญี่ปุ่นคือต้องบอกว่าโหลดเร็วมากนะไม่มี lag เลย ดอทมิน โอเคเตรียมตัวยำกระหม่อม มานี่เอา ดูดพี่ทำไมน้อง อุรุสชอก อุรุสชอกอย่าดอนละเรียบร้อยครับผมหูแรงเนอะเหมือนเดิม มานี่โอ้โหพี่จะรู้แย่งซีน พี่จะรู้แย่งซีนมันเดินช้าจังวะติด slow ดอนแม่นนะ เตะไม่โดน เล่นบูสแตกตาลายไปหน่อยวะมันไม่ค่อยลื่นนะ อ้าวเลือดเหลือแค่นั้นโอเคเขาไม่สตาร์กันใส่ผมเลย อัตแซมมาแล้วแค่ ใครหลัง แม่งรำคาญว่ะ รำคาญ เราตบไอ้เวนนี่ก่อนนะเจอ หมัดแห่งความรัก30,000โอ้โหหนูดำร่างเก่า โอเคเดี๋ยวเรารอชกหน้าไปทีนึง โอ้โหแม่พลาดเลยจะรู้มาตบเขาหน่อยนะฮะ ถ้าไอดีเนี้ยมีนิกะผมบอกเลยนะโอ้โหแม่งฟูมากแต่มันไม่ไหวนะตอนนั้นเพชรน่าจะหมด น่าจะน้อยไม่ใช่ไปหมด เอาใครจะกันตรงนั้นนะพี่ ใครจะกันตรงนิกะพี่โอ้โหนิกะ สวยแล้วนี่โอ้โหสู้นิกะละยากนะ ซับหนายังไม่ไหวเลย โอ้โหนิกะว่ะ เราไม่มี saddle เลยพวกเรา โหเรียบร้อยน่าจะเสีย กันไม่ได้นะคิสรุแพ้ขาด โดนอีก ตายสองรอบแล้ว นิกะนะครับ โอเค ลีคุมะมาแล้ว เราตบนิกะก่อน ถ้านิกะดึงเราตบได้ฮะ แฝงหลังเรียบร้อย ฝั่งเราไม่มีแต่ลุงแสงว่ะ นี่ไง <laughs> เรียบร้อยนาง เอาไป skill ใส่มันทำหอกอะไรแล้ว รุสช็อกโอ้ยแพ้ได้นะ20 วิดอทมินไปไหนแล้วอ่ะอิสรุ โอ้โหผม ดอไปแล้วว่ะ ตึงกันนะฮะ ติดบูทยำกระมอมโรเจอร์เขาถึก ตรงนี้เสียได้นะ เฮ้ยแพ้ปะนะ สวยโอ้โหเกือบแพ้นะครับผม โอเคไปดูเกมต่อไปเลยนะ เอาละครับผมมาตาต่อไปนะฮะ มาดูการเล่นของเซิร์ฟญี่ปุ่นกันนะครับผมว่าตึงแค่ไหนกันเชียววะทมินไม่ดีนึงโอ้โหมันดอนแม่นวะ มาดิมาดิจะดึงไม่ได้นะครับผม ใครโดนเข้ามาช่วงต้นซีซั่นเขาก็ทำบูธเหมือนกัน โดนไปก่อน โอ้โหตีไม่เข้าเลยวะ มาดิไคโดแม่งอย่างถึก ทำไมผมมาเนี่ยผมวาร์ปได้อย่างไร เรียบร้อยโรเจอร์ ระวังนิก้าโอ้โหนิก้าอีกแล้ววะ ผมไม่มีตัวตนนิก้านะมีแต่กราฟ ผมตอนนี้เวล80ยังไม่ไหว กะดอกโคตรแม่น เอาโดนตีไปก่อนไอ้ไคโดไอ้เลว ตายมึงอะ โอเคโอ้โหเลือดไม่เต็มนะ อยากจัดแท็กพวกราชวงศ์นะ <laughs> แต่คงยากไอ้ดีนี้คงยาก ต้องใช้เวลาปั้นเยอะนะ นี่ไงผมว้าไปแล้วน้อง ตบซันก่อน ซันทำไรอุ้ย ติดบูท นี่ไงเรียบร้อย ครับ เอ้า หาแล้วมีกาแล็กซี่ สวยโดนปะวะ โอ้โหโดนกาแล็กซี่ครับจังหวะนี้ พลาดว่ะ โอเค มา กูมาแล้ว เอาตัวสั่งพี่น้องต่อยไปทีนึงโอ้โหไม่โดน ไม่โดนเพราะอะไรวะ ติดสารอีก เอ้า อะไรของผมวะติดสั่นสองรอบ หายแล้วแพ้ไปได้เนี่ย โอเคเอาสลัวมาก่อนนะฮะมาตบพวกเจอดำก่อน พิก้าอีกแล้วว่าพิก้าสองตัวสู้ยากนะ โอเคเจอดำผมตบได้อยู่ คือต้องบอกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเล่นแบบ เขาตึงมากนะ ID เขาตึงกว่าเรานะเหมือนเราเป็น ID ใหม่อะเข้าไปเล่นอะ ค่อนข้างยากนิดนึง เจอนิกะสู้ไงวะแพ้ทางขาด โอเคขอลูดไปหนึ่งที นั่นแหละใครตายไม่รู้ใครโดนอีกแล้ว นิกะอีกแล้วโอ้โหนิกะเยอะจริงๆมาดิสู้ตายเว้ย ไม่ ยากนะเราไม่มีโล่เก่งๆเลยวะ ไปก่อนอ้าวดึงได้ไงอ๋อไอตัวหลังดึง โอเค อ้าวเพื่อนดึงได้อ้าวชนะไปดิโอ้โหเกือบ <laughs> กดก่อนเลย อู้เกือบแพ้นะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ขึ้นแรง NS เป็นที่เรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหคนญี่ปุ่นเล่นเก่งมากนะครับผมแล้วก็เจอนิกะโคตรเยอะเลยนะฮะก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมเชื่อว่าตัวละคร secret ของผมจะกลับมานะครับผมนั่นคืออาไคนุนั่นเองนะฮะต้องมาตบนิกะแน่นอนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมองหาเกมอื่นๆด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่านนช็อปเปิดให้บริการแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece นะบอลรีเจนบีทเว็บโซให้ครบวงจรแน่นอนกับนนช็อปเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ